สวัสดีครับ มาชมรีวิวตัวเครื่อง Sony นะครับ Sony รุ่น mhc wx ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล่างนะครับ แต่บอกได้เลยว่าตัวนี้ใช้ ไอ ซี เบอร์แรงเลยนะครับ เบอร์เดียวกับตัวท็อปสุดของ Sony นะครับ ตัวท็อป vx เจ็ดร้อย เอ วี นะครับ ไอ ซี เบอร์เดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ USB MP3 เล่น USB ได้นะครับ ในโหมดฟังก์ชัน CD นะครับ FM รับได้ชัดเจนนะครับ aux ด้านหลังและด้านหน้าใช้งานได้ปกตินะครับ panel อะไรสไลด์ได้ปกตินะครับ ภายในซ่อมบำรุงให้อย่างดีเลยนะครับ ดูรูปให้ได้ทุกมุมก่อนนะครับ จะถ่ายด้านหน้าด้านหลังด้านข้างอะไรให้ดูนะครับ จบจากภาพนิ่งนะครับ จะมีคลิปเทสเสียงนะครับ รับชมรับฟังกันได้เลยครับ
When that party is over, just stay the night. Don't take me home. Will you go well it's over? You're on my mind, you already know. So baby, pull me closer. Just take a chance before it's gone. Only you make me wanna stay and see the sun.
สวัสดีครับ วันนี้มาชมรีวิวตัวเครื่อง Sony นะครับ mhc wx ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นตระกูลหน้าสไลด์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวล่างนะครับ แต่ว่าบอกได้เลยว่าตัวล่างตัวนี้ได้ ไอ ซี เบอร์เดียวกับตัวท็อปสุด vx เจ็ดร้อย เลยนะครับ ไอ ซี คู่หน้าเบอร์เดียวกันเลยนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องความแรงครับ แรงพอ vx เจ็ดร้อย แน่นอนครับผม ตัวนี้นะสามารถขับดอก สิบสอง นิ้วได้สบายเลยนะครับ ตู้ สิบสอง นิ้วอะครับผม ตัวนี้ใช้งานได้บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็สามารถเล่น USB ได้ด้วยนะครับ นี่นะครับช่อง USB อยู่ด้านบนด้านหลังนะครับ USB MP3 นะครับ แล้วก็บลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ในโหมด CD นะครับ FM รับได้ชัดเจนนะครับ แต่ไม่ติดสเตอริโอนะครับ เราต้องมาเลื่อนคลื่นเองนะครับ เพราะมัน ขึ้นอัตโนมัติไม่ได้นะครับ หน้าสไลด์ใช้งานได้ปกตินะครับ aux ข้างหลังวิดีโอหนึ่งครับ ข้างหน้าวิดีโอสองครับ ใช้งานได้ครบเลยนะครับ ปุ่มกดเปลี่ยนให้ใหม่หมดแล้วนะครับ ภายในผมซ่อมบำรุงให้อย่างดีนะครับ เปลี่ยนจุดสำคัญสำคัญให้หมดเลยนะครับ ทั้ง resistor ทั้ง capa อะไรพวกนี้นะครับ ซ่อมแซมซ่อมบำรุงให้เรียบร้อยนะครับ ใช้ได้ยาวๆแน่นอนนะครับ วอลลุ่มดีไม่รวนนะครับ ปุ่มกดเปลี่ยนหมดเลย สามารถกดได้ทุกปุ่มนะครับ หน้าจอสดใสนะครับ ชัดเจนนะครับ สีฝาผมเก็บสีให้ใหม่นะครับ ใกล้เคียงสีเดิมนะครับ อาจจะเข้มกว่านิดหน่อยนะครับ แต่ใกล้เคียงสีเดิมนะครับ นี่นะครับ ภาพด้านหลังเนี่ยชม ตอนคลิปต้นคลิปได้เลยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมทำภาพนิ่งให้ดูด้วยนะ เพราะว่าตอนนี้มือผมเจ็บครับ เลย ไม่สามารถจะเลื่อนเครื่องได้นะครับ มือเจ็บอยู่ครับ ได้รับอุบัติเหตุนะครับ เดี๋ยวมา test กันเลยครับ power ครับ อ่า นี้อยู่ในโหมด เอฟ เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็ม รับได้ชัดนะครับ มันจะล็อกขึ้นอัตโนมัติไม่ได้ เราต้องมากดเองนะครับ
ได้บอกมาได้บอกกล่าวมา
รับสัญญาณได้ชัดนะครับ
โอ้โหมันเปรียบเทียบหลาย ๆ อย่างนะครับ มา
อย่างอื่นนะค่ากินค่าที่พักอะไรประมาณนี้
เดี๋ยวมาดู panel กันครับ
ขอเพียงแค่ walker ช่วยเดินเท่านั้นเองนะครับ
ตัวนี้ต้องกดไปลึกๆหน่อยนะครับเพราะปุ่มกดมัน
อืม
จะค่อนข้างลึกหน่อยนี่นะครับ
โอ้ขอบพระคุณมากสำหรับหลายท่านที่อยากจะช่วยเหลือกันขอบพระคุณเอาไว้ล่วงหน้าขอบพระคุณแทนครอบครัวคุณบงกฎด้วยนะครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวมาลองโหมด auto ดูนะครับ
คุณสาลี่ชาวต่างชาติลืมกระเป๋าถือสีแดงในนั้นมีเอกสารเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับอยู่ในกระเป๋าถือสีแดงขึ้นแท็กซี่มาจากเดอะมอลล์งามวงวานไปลงที่ซอยสามัคคีแต่คนขับไม่ไป
เอามือไปอังครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะขึ้นอัตโนมัติเองนะครับ
ก็เพียงแค่ขึ้นจากเดอะมอลล์งามวงวานแล้วก็ลงตรงนั้นเลยตอนห้าโมงเย็น
อีคิวปรับตรงนี้นะครับอีคิวปรับเองนะครับ ได้ห้าแบนด์นะครับ
กระเป๋าถือสีแดงนะครับมีแต่เอกสารอย่างเดียวแต่เอกสารสำคัญที่ต้องใช้
อี คิวสำเร็จรูปจะอยู่ตรงนี้นะครับ กดได้เลยนะครับ
พี่โชเฟอร์ครับส่งข่าวไปหน่อยขอบคุณ
แล้วก็เลื่อนเอานะครับ นี่ครับ พวกล็อกป๊อปแจ๊สอะไรประมาณนั้นนะครับ ถ้าจะเอาล็อก
งดการรับ
กด Enter ได้เลยครับ
งานนะฮะการแจกของที่ระลึกและก็การจัดกิจกรรมเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ถ้าจะปรับอีคิวเองมากด Panel เปิดนะครับ แล้วก็มาปรับเอานะครับ นี่ครับ
โดยเชิญชวนเยาวชนแล้วก็ประชาชนทั่วไปครับร่วมกับกิจร่วมสนุกกับกิจกรรม เป็นกิจกรรมวันเด็กในรูปแบบออนไลน์นะฮะชื่อกิจกรรมว่าออมสินแลนด์ดินแดนมหัศจรรย์นะเกมออนไลน์เสริมสร้างทักษะต่างๆแล้วก็เสริมสร้างการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโดยสามารถจะร่วมสนุกได้
นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเพิ่มเสียงก้องกังวานนะครับ
เพียงแค่วันเด็กวันเดียวนะฮะยังสามารถร่วมสนุกได้ไปถึงวันศุกร์นี้เลยสิบสี่
เดี๋ยวมา test บลูทูธกันนะครับ
มกราคม ผ่านช่องทางก็คือทาง Facebook
บลูทูธนี่ กดฟังก์ชันไปที่ CD นะครับ CD นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเชื่อมต่อบลูทูธกันครับ เอาโทรศัพท์ขึ้นมาค้นหานะครับบลูทูธเขาจะชื่อว่า เอช ดับเบิลยู บี ที นะครับ ตัวนี้เคยเชื่อมต่อแล้วจะเชื่อมอัตโนมัติเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิดจากแอป Spotify แล้วกันนะครับ
เอาใบไม้มาซื้อโต
ผมจะเอาเสียงก้องกังวานออกนะ
คือจังเล่นเฮือนน้อยแท้นอ เอาขี้ดินบ่เฮ็ดหัวใจ เอาใบไม้มาซื้อ โตน้องไว้สันติจังบ่เห็นค่า คือจังหักกำละหาละสิบ ที่อ้ายหยิบติดมือขึ้นมา มีไว้ซื่อๆบ่ได้ให้ราคา แล้วแต่ว่าสิอยู่สิไป น้องบ่งามหรือยังดีบ่พอ อ้ายจึงขอขอดคอนหัวใจมาให้ คือจังอาปากตรงน้ำค้างมาแก้กะหาย เอาเศษใจอย่าใส่ไว้ กัน ตายหากพ่อกำกะบ่มีสิทธิ์ไปห่วงเพียงได้แค่เพียงห่วมห่างเพื่อนหัวใจของอายเป็นได้เพียงแค่ดอกไม้ริมทางหากพ่อกำกะบ่มีสิทธิ์ไปห่วงเพียงได้แค่เพียงห่วมห่างกดระวังบ่ฮอดฝั่งฝัน
เดี๋ยวผมจะเปิดโหมดเสียงก้องกังวานนะครับ
หากระวันสลายเพราะอายหักพอกำกา น้องบ่งามหรือยังดีบ่พอไอจึงขอขอดคนหัวใจมาให้ คือจังอาปากตรงน้ำค้างมาแก้กะหาย เอาเศษใจยาใส่ไว้กันตาย หากบอกกันก็บ่มีสิทธิ์ให้ห่วงเพียง ได้แค่เพียงห่วมห่างเปื้อนทางหัวใจของอาย เป็นได้เพียงแค่ดอกไม้ริมทาง
เดี๋ยวมาลอง ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี นี่เสียบแล้วสามารถจะเล่นได้เลยนะครับ จะตัดโหมดเป็น ยู เอส บี เลยนะครับ นี่นะครับ
ฟังฟัง
ค่ำคืนที่ดูเดียวดายฉันรอก็กลัวจะสายอยากจะขอ เธอไปทัก ผู้คนก็เริ่มจางไปเวลาก็เริ่มหมดไปหยุดไม่ไหว ใจดวงนี้ เที่ยงคืนสิบห้านาที ฉันนั้นแค่อยากขอ ให้เธอได้รู้ อยากให้เธอลอง
ยู เอส บี ต้องเล่นแบบให้รันไปเรื่อยๆนะครับ มันจะรันไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าจะเล่นบลูทูธต้องถอด ยู เอส บี ออกก่อนนะครับ ย้ำนะครับ ถ้าจะใช้บลูทูธต้องถอด ยู เอส บี ออกครับ พัดลมข้างหลังก็ทำงานปกตินะครับ Sony นะครับ ต้องเปิดอย่างน้อยวอลลุ่ม สิบห้า ขึ้นไปนะครับ พัดลมถึงจะทำงานนะครับ ช่วยให้ระบายความร้อนนะครับ ถ้าเปิดเบาพัดลมจะไม่ทำงานนะครับ ระบบของ Sony เขาเป็นแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเสียงเพราะนะ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า นี่เหมาะกับการฟังเพลงมากๆครับ เสียงเพราะมากๆครับ คุ้มค่าแน่นอนครับผม สีฝาก็เก็บให้ดูค่อนข้างจะสวยงาม ริ้วรอยพอมีบ้างนะครับ ของมือสอง นี่นะครับ ริ้วรอยนะครับ พอมีบ้างนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ Sony เอ็ม เอช ซี ดับเบิลยู เอ็กซ์ ห้า